สวัสดีค่ะ วิดีโอที่ผ่านมานี้เราก็ได้เรียนเพลงแขกบรเทศท่อนที่1ไปแล้วนะคะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะ ตามได้บ้าง ถ้าสำหรับท่านที่มีจะเข้อยู่กับตัวนะคะ แต่ท่านที่ไม่มีก็ ฟังได้เล่นไปนะคะ ก็ลองดู ทีนี้วันนี้ครูเพชรน้อยก็จะมาต่อท่อนที่2ของเพลงแขกบรเทศ ซึ่งเป็นท่อนจบท่อนสุดท้ายนะคะ ตามที่บอกไปแล้วก็คือถ้านิ้วข้ามเสียงข้ามตัวโน้ตก็ต้องใช้นางชี้ชี้นาง ถ้าตัวติดกันก็คือใช้นิ้วกลางเข้ามาช่วยนะคะ วันนี้เริ่มที่ท่อน2ท่อน2ก็คือ เรมีซอลลาห้องที่1นะคะ เรมีซอลลาเราก็จะเริ่มที่เรก็คือนิ้วนางนะคะ ไม้จะแค่เนี่ยจะต้องเป็นออกเข้าออกเข้าในไม้ดีดออกไม้ออกจบด้วยไม้เข้าเสมอนะคะ เริ่มออกจบเข้านะคะ เรมีซอลลาก็คือเรนิ้วนางไม้ออก มีนิ้วกลางค่ะ ไม้เข้า ซอนนิ้วชี้นิ้วชี้นะคะ ข้ามตัว ซอนไม้ออก ลานิ้วชี้เข้านะเรมีซอนลา ออกเข้าออกเข้าไม้ดีด นิ้วก็คือนางกลางชี้ชี้เรมีซอนลาห้องที่1นะคะ ทีนี้ลาจบที่นิ้วชี้ต่อไปห้องที่2ซอนโดซอนลา ห้องที่2เราก็จะเริ่มที่ซอนนิ้วกลางเพราะว่าเมื่อกี้เราจบที่นิ้วลานิ้วชี้ใช่ไหมคะซอนมันติดกับลาก็จะต้องใช้นิ้วกลางนะคะซอนไม้ออกซอนโดซอนลาซอน นิ้วกลางนะคะแล้วก็โดนิ้วชี้ค่ะโด แล้วก็ซอนนิ้วนางค่ะซอนลาติดกับซอนเพราะว่า มันติดกับซอนเราก็ต้องใช้นิ้วกลางลาเข้า นะคะ ทีนี้เราจะลองซอนโดซอนลานะซอนนิ้วกลางนะคะซอนไม่ใช่ซอนนิ้วกลางค่ะซอนโด ซอนลาทีนี้ครูจะเริ่มตั้งแต่เรเอาสองห้องมาต่อกันเรมีซอนลาซอนโดซอนลานะคะ เรมีซอนลาซอนโด ซอนลาอันนี้ท่องโน้ตให้เที่ยวที่2จะบอกนิ้วค่ะนางกลางชี้ชี้กลางชี้นางกลาง ให้ได้อย่างนี้นะคะการใช้นิ้วต้องเป็นระเบียบของเขาตายตัวนะคะ ทีนี้ห้องที่3ซอนมีซอนลา ซอนมีซอนลานะคะนิ้วนางไม้ออก ซอนนิ้วนางแล้วก็มีนิ้วนางค่ะ มี ซอนลานิ้วชี้ค่ะซอน ลานิ้วชี้อีกทีหนึ่ง นะคะ เรมีซอลลาซอนโดซอลลาซอนมีซอลลาก็คือนิ้วนางนะคะ นางนางชี้ชี้นะคะซอนมีซอลลานางนางชี้ชี้นะคะแม้บางทีก็ต้องไล่ <laughs> สอนในวิดีโอนี่ยากกว่าสอนตัวต่อตัวนะคะต้องบางทีครูเพชรน้อยก็ต้องไล่ดูว่ามันนิ้วมันถูกหรือเปล่าอ่ะ ทีนี้ลอง3ห้องนะคะเรมีซอลลาเรมีซอลลาซอนโดซอลลาซอนมีซอลลานะคะเรเริ่มที่นิ้วนางใหม่นะคะ นางกลางชี้ชี้กลางชี้นางกลางนางนางชี้ชี้นะคะ อ่ะทีนี้ห้องที่4ซอลลาโดเรค่ะเมื่อกี้เราจบที่นิ้วชี้ ลาทีนี้ซอลลาโดเรก็คือต้องใช้นิ้วกลางเพราะมันเป็นติดกับตัวลาใช่ไหมคะนิ้วกลางค่ะ ซอน แล้วก็ลานิ้วชี้ค่ะลา โดนิ้วชี้ค่ะ เรก็นิ้วชี้ค่ะ นะซอนลาโดเรซอนนิ้วกลางนะคะออกเข้าออกเข้ากลางชี้ชี้ชี้ซอนลาโดเรอ่ะลอง4ห้องดูนะคะเรมีซอนลาเอา4ห้องเลยนะคะ โน้ตก่อนและเที่ยว2ค่อยว่านิ้วนะคะเรมีซอนลาซอนโดซอนลาซอนมีซอนลาซอนลาโดเร อันนี้ว่าโน้ตให้นะคะออกเข้าออกเข้าไม้ดีดปกตินะคะอย่าใช้ไม้ผิดนะถ้าใช้ไม้เข้าก่อนไม่ถูกนะคะต้องไม้ออกก่อนนะคะจำไว้ตายตัวเลยต่อไปจะบอกนิ้วเมื่อกี้บอกโน้ตแล้วทีนี้บอกนิ้วค่ะ นางกลางชี้ชี้กลางชี้นางกลางนางนางชี้ชี้กลางชี้ชี้ชี้ นะคะ4ห้อง ต่อไปห้องที่5ถึงห้องที่8มันก็จะไปเหมือนท่อนที่1ค่ะซอนมีเรโด นางซอนมีเรโดก็คือนิ้วนางเริ่มค่ะเมื่อกี้เราจบที่นิ้วชี้โดเรเรจบที่นิ้วชี้ฉะนั้นนิ้วนางซอนก็คือนิ้วนางถอยลงมานะคะไม้ออกซอน ซอนมีเรโดนะคะนิ้วนาง นางนางนางว่าง ชี้ว่างนางกลางชี้ชี้กลางนางชี้นางนางว่าง ซอนมีเรโดซอนโดเรมีซาลาซอนมีซอนมีเรโดมันก็จะเหมือนท่อนที่1ในห้องที่5 6 7 8นะคะอ่ะทีนี้เที่ยวแรกจะว่าโน้ตให้ก่อนเที่ยวกลับต้นจะว่านิ้วให้นะคะเร มีซอนลาซอนโด ซอนลาซอนมีซอนลาซอนลาโดเร ซอนมีเรโดซอนโดเรมีซอนลาซอนมีซอนมีเรโดนางกลางชี้ชี้กลางชี้ นางกลางนางนางชี้ชี้กลางชี้ชี้ชี้นางนางนางว่างชี้ว่างนางกลางชี้ชี้กลางนางชี้นางนางว่าง ก็เป็นอันว่าจบเพลงนะคะ ฝึกท่อนที่2นี้ให้คล่อง พอคล่องแล้วเราก็จะเอา2ท่อนมาต่อกันนะคะทีนี้ลองมาดู2ท่อนต่อกันโดยที่ ครูแดงจะไม่บอกนิ้วจะไม่บอกโน้ตนะคะ ลองฟังดูว่าเสียงเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ตั้งแต่โดลาลาลาท่อนที่1กลับต้น แล้วก็ท่อนที่2กลับต้นเอาแบบพื้นฐานที่หัดดีก่อนนะคะ ลองดูนะคะ จบแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆฝึกวนไปวนมาอย่างนี้ให้คล่องนะคะ อย่าลืมว่าใหม่ๆเราจะไม่ได้อย่างนี้ค่ะ ต้องค่อยๆท่องทีละห้องสองห้อง เหมือนที่เวลาครูสอนให้ค่ะ ครูต่อให้ทีละห้องทีละห้องก็ต้องใจเย็นๆให้มันประติดประต่อได้ห้องที่1แล้วเอามาต่อกับห้องที่2เอามาต่อทีละห้องเพิ่ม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 จนกว่าจะจบเพลง แล้วเราก็จะได้เพลงที่สมบูรณ์กว่าจะได้เพลงที่สมบูรณ์ก็ เหนื่อยนิดนึงค่ะ แต่ดนตรีไทยเล่นแล้วมีความสุขไม่แพ้ดนตรีสากลเลยค่ะ ก็ท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำได้แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนสำหรับเพลงแขกบรเทศ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามคุณครูเพชรน้อยตลอดไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ